รู้เอาอันนั้นก่อนเอานั้นคนแรกก่อน
มากแล้ว
กดไลค์ให้
กูอธิบายมากแล้วเหรอ กูผิดอีกเหรอ
ไปช่วยกดไลค์หน่อยเด็กกดไลค์มันหน่อย
เออกดไลค์กดไลค์นะ
มึงมากดหัวกูเลยดีกว่าถ้าอย่างเงี้ย
มึงเอาอันนั้นพูดคนแรก
เออไอ้นันมึงพูดก่อนเรื่องทำอะไร
แหมที่อยู่ในไลน์แล้วไม่เก่งจังไอ้เหี้ยเนี่ย
แม่งมันบอกไปลงสีเท่าแก่ลงสีต้องคุยกับมันนู่นนี่นู่นนี่มันคุยเขาต้องฟังตรงนู้นนี่มันคุยตลอด
ไอ้กู
บอกให้คุยอย่างนี้
ทุกวันเลย
เพื่อนมึงทั้งนั้นนะไม่ใช่พ่อมึงนะไม่กล้าคุยไอ้เพื่อนมึงทั้งนั้นเลย
มึงก็บอกไปได้ทำอาชีพอะไร ขายยาขายอะไรก็ว่าไป
เขียนในไลน์อ่ะดอนอนยัง
เขาจะไปกัน
ดอนอนยัง
ไอ้เหี้ยดีนะที่กูให้มึงลอกการบ้านสมัยก่อน
สมัยก่อนมันนอน
เดี๋ยวจำแม่น ไอ้นี่มันจะลอกการบ้าน
ไอ้บอกหน่อยคุย
มึงมาช้าไอ้เหี้ยกูลอกไม่ทันเดี๋ยวมันก็เข้าแถวแล้วรุ่นนี้ยังต้องเข้าแถว
ว่าแว่นไอ้เนี่ยเดี๋ยวพอเสร็จแล้วกูเดินออกไปแล้ว
เฮ้ยฟังเพื่อนพูดเลยทำไมมันก็ด่าแม่ง
เอาจบแล้วเหรอ
มึงไม่ฟัง
เฮ้ย